ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ยพยายามที่จะผลักดันโครงการดิจิตอลวอลเล็ตให้ผ่านให้ได้ แม้จะยังไม่มีความชัดเจนเรื่องของงบประมาณสำหรับโครงการนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับเหมือนกับว่ารัฐบาลจะออกมาบอกว่าเฮ้ยนะครับให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปลงทะเบียนในแอปทางรัฐเพื่อจะได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งแน่นอนครับผมบอกเลยว่าวันนี้รัฐบาลกำลังอุ้งอิงประชาชนครับเพราะอะไรครับเพราะโครงการนี้นะครับ แหล่งที่มาของเงินตอนนี้รัฐบาลยังไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียว และโครงการนี้จะผ่านไปได้ไง การที่ให้ไปลงทะเบียนในแอปทางรัฐ มีวัตถุประสงค์อะไรซ่อนเร้นหรือเปล่า มีอะไรซ่อนเร้นหรือเปล่า ก็ลองทบทวนกันกันดูนะครับ เพราะอย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับ เงินนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะครับ ของงบปี หกแปด ก็ถูกแขวนเอาไว้นะครับ งบประมาณปี สองห้าหกเจ็ด ยังไม่เข้าสภา งบจากธกสก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แล้วสุดท้ายนี้เงินดิจิตอลมันจะได้ได้ยังไง และเงินเอามาจากไหน แต่วันนี้บอกว่าให้ประชาชนไปลงทะเบียน และเห็นมีข่าวข่าวออกมาว่าเดี๋ยวจะให้ร้านค้าไปลงทะเบียนอีกด้วย ซึ่งแน่นอนครับว่านโยบายต่างๆ มาตรการต่างๆ ยังไม่ได้ชัดเจนอะไรเท่าที่ควร และวันนี้รัฐบาลบอกว่านะครับหลอกประชาชนหรือเปล่า ว่าโครงการนี้ผ่านแล้วโครงการนี้จะได้ทำให้ประชาชนดีใจหรือเปล่า อย่างที่บอกว่าข้อมูลต่างๆ ลองทบทวนที่เกิดขึ้น อันดับแรกเลยข้อแรก เอาเงินมาจากไหน ตอบให้ได้ก่อนครับ รัฐบาลเศรษฐาทวีสินเนี่ยพยายามผลักดันโครงการให้โครงการดิจิตอลวอลเล็ตผ่านให้ได้ แม้จะยังไม่มีความแน่ชัดเรื่องของงบประมาณสำหรับโครงการนี้ แต่ถึงกระนั้นก็ยังพยายามที่จะประกาศให้ประชาชนที่ต้องการเงินดิจิตอลวอลเล็ตไปลงทะเบียนรับเงิน ทั้งๆที่ยังไม่มีความแน่ชัดว่าจะแจกเงินได้ในวันไหน เพราะเรื่องนี้ยังไม่ผ่านการพิจารณาขั้นสุดท้าย และที่สำคัญคือยังไม่มีแหล่งเงินที่ชัดเจนสำหรับในรายจ่ายโครงการนี้แหล่งข่าวจากธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์เพื่อการเกษตรหรือธกสระบุว่าเรื่องการนำเงินจากธกสจำนวนประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด แสนล้านบาท ไปแจกในโครงการดิจิตอลวอลเล็ต ยังไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะขณะนี้ยังไม่มีการนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะกรรมการธกสและยังไม่ได้ส่งเรื่องให้กฤษฎีกาตีความว่าใช้เงินจากธกสได้หรือไม่ ครั้นเมื่อดูไส้ในในสภาพคล่องของธกสก็พบว่าเหลือเพียงแค่ สองถึงสาม หมื่นล้านบาทเท่านั้นเงินเพียงเท่านี้ไม่พอสำหรับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตอย่างแน่นอน หากจะใช้ก็ต้องไปนำเงินจากทรัพย์สินส่วนอื่น แต่หากรัฐบาลจะเอาเงินจากธกสจริงๆ ก็ต้องเพิ่มทุนให้กับธกสเพื่อนำไปนำ เพื่อทำให้อัตราการถือครองกองทุนต่างๆ เพื่อดำรงความเสี่ยงของธกสยังคงเป็นไปไม่ได้ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายไม่มากนัก สิริกัญญาตันสกุลจากพรรคก้าวไกลบอกว่าปัจจุบันนะครับมีหนี้สินประมาณ แปดแสนล้านบาท โดยยังมีภาระจะต้องผ่อนชำระหนี้ไปเรื่อยๆ และไม่แน่ใจว่าปีนี้จะมีเงินต้นและดอกเบี้ยชำระได้เท่าไหร่ เพราะต้องดูจากงบประมาณแผ่นดินว่าแต่ละปีเป็นสำคัญ แล้วก็ไม่สามารถระบุชัดได้ว่าจะต้องการเงินจากธกสปีละเท่าไหร่นะครับ เมื่อไม่ได้มีความชัดเจนก็ยากที่จะได้เงินจากธกสอย่าคิดว่าธกสเป็นธนาคารของรัฐแล้วรัฐจะเอาเงินของพวกเขาเท่าไหร่ก็ได้มันต้อง ต้องไม่ลืมว่าธนาคารต้องมีความมั่นคงทางการเงินเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาบริหารในอนาคตและไม่กลายเป็นนะครับภาระกับประชาชนที่ต้องแบกรับภาระหนี้เสียของธนาคารสิริกัญญายังบอกด้วยว่าตัวแทนของธกสมีเอกสารชัดเจนว่าเขามีสถานะเป็นเจ้าหนี้และบอกอีกว่างบประมาณที่ขอไปทั้งหมดนั้นคือหนี้ที่รัฐบาลยังคงค้างอยู่โดยติดค้างมาตั้งแต่ปี สองห้าห้าหนึ่ง โดยของบไปทั้งหมด หกแสนล้านบาทแต่ถ้าว่าได้เงินไม่ถึง หกหมื่น ล้านบาทเท่านั้นสรุปคือโครงการดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่มีความแน่นอนไม่ชัดเจนยังลูกผีลูกคนแม้รัฐบาลจะพยายามโฆษณาชวนเชื่อว่าแจกเงินนี้ได้ภายในปี สองห้าหกเจ็ด แต่จนถึงบัดนี้นะครับยังไม่มีความแน่นอนใดๆกรอบที่จะกรอบที่รัฐบาลวางไว้ไม่มีความชัดเจนได้แต่อ้างว่าไตรมาสที่สี่แต่ไม่ระบุว่าเดือนไหน มีคำถามว่าหากเศรษฐาทวีสินต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาว่ามีความผิดในกรณีนี้จะยกเลิกโครงการดิจิตอลวอลเล็ตหรือไม่เรื่องนี้สิริกัญญาบอกว่าต่อให้เศรษฐาไม่อยู่โครงการนี้ก็ไม่มีวันเลิกเพราะเพื่อไทยใช้เป็นโครงการเรือธงใช้หาเสียงมาโดยตลอดดังนั้นแม้ไม่มีเศรษฐาแต่ก็ยังมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ต้องผลักดันเรื่องนี้ต่อไป นับเป็นเรื่องปกติที่นายกรัฐมนตรีผู้มาจากพรรคนะครับการเมืองใต้อานัตของนักโทษชายทักษิณชินวัตรมักจะมีพฤติกรรมหนีสภาไม่ต่างกันเพราะว่าตัวเองเพราะว่าตัวนักโทษชายทักษิณรวมถึงอดีตนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทยผู้กำลังหลบหนีคดีอาญาคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรรวมถึงเศรษฐาทวีสินผู้ที่เหาะเหินเดินอากาศเข้าไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีแบบสุดมหัศจรรย์ทั้งๆที่ไม่เคยทำงานการเมืองอย่างเป็นรูปธรรมสาธารณชนพบว่าทั้งสามรายไม่นิยมเข้าไปตอบกระทู้ในสภา หรือพูดชัดๆตรงๆไม่อ้อมค้อมคือหนีสภาเป็นอาจิน ล่าสุดเมื่อ สามสี่ วันก่อนเศรษฐาหนีตอบกระทู้นะครับเรื่องการให้ ให้ต่างชาติเช่าที่ดิน เป็นระยะเวลา เก้าสิบเก้า ปีและอนุญาตให้ถือครองสิทธิ์ในคอนโดมิเนียมได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้พบว่าเศรษฐาหนีการตอบกระทู้เรื่องนี้ของพรรคก้าวไกลแล้วไปร่วมทาสีราวสะพานของสะพานแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครถามว่าการทาสีราวสะพานเป็นหน้าที่สำคัญอย่างยิ่งยวดของนายกรัฐมนตรีหรืออย่างไรทำไมนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยจึงต้องหนีตอบกระทู้ในสภาเศรษฐาจำไม่ได้หรือว่าพลพรรคเพื่อไทยวิพากษ์นะครับวิจารณ์บิ๊กตู่นะครับ ประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเลอะเทอะว่าหนีสภาแต่สุดท้ายไปไปมามาเมื่อตรวจสอบแล้วกลายเป็นว่าเศรษฐาหนีสภาไม่ต่างจากประยุทธ์และดูดูแล้วนะครับประยุทธ์หนีสภาน้อยกว่าเศรษฐาด้วยซ้ำไปแต่ที่แน่ๆคือเศรษฐาหนีสภาเป็นประจำผิดกับชวนหลีกภัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะแม้กระทั่งสมัครสุนทรเวชเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปรากฏว่าคนทั้งสามไม่เคยหนีสภาเลยแม้แต่ครั้งเดียวเขาทั้งสามยินดีเข้าสภาทุกนัดและไม่เคยหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจและไม่หนีการตอบกระทู้สดในสภาอีกด้วยนะครับนี่คือความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างคนที่เคารพศักดิ์ศรีของสภาและมันยิ่งบ่งบอกชัดๆอีกว่านายกรัฐมนตรีที่มาจากพรรคการเมืองแท้ๆกับพวกที่เหาะไปนั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรีโดยไม่ได้เป็นนักการเมืองมืออาชีพใครเคารพสภามากกว่ากันใครหนีสภามากกว่ากัน คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกตก็ยังไม่ประกาศผลในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาสวชุดใหม่เมื่อยังไม่ประกาศรับรองผลก็หมายความว่ายังไม่มีสวชุดใหม่และกระนั้นสวเดิมก็ยังทำหน้าที่ต่อไปก่อนนะครับส่วนการที่นะครับว่าที่สวบางรายทุรนทุรายกระเสือกสนจะเข้าไปเป็นสวให้เร็วที่สุดก็เป็นการบ่งบอกว่ากำลังเกิดอาการทุรนทุรายจนเกินงามแล้วยิ่งการถามหาสวชุดเก่าว่าจะขยันอะไรกันนักหนายามนี้ก็ทำให้สวที่มาจากคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.บอกว่าสวชุดเดิมยังทำหน้าที่อยู่ก็สามารถประชุมได้เพราะมีงานที่ต้องทำส่วนสวชุดใหม่ก็ต้องรักษามารยาทด้วยในเมื่อกกตยังไม่รับรองก็โปรดเก็บอาการอยากเป็นสวเอาไว้บ้างเถอะอย่ากระเสือกกระสนจนเกินงามเออก็จริงนะ อ่ากรรมกรนะครับธรรมกรนะครับที่เห็นด้วยว่ากกตยังไม่รับรองสวชุดใหม่นะเพราะฉะนั้นว่าที่สวบางรายก็ จงอย่าทุรนทุรายมากเกินไปรักษามารยาทให้ดีบ้างนะอย่าเจออย่าจ๋ออย่าแจ๋ให้มากจนเกินงามสำเนียกไว้ด้วยว่าไม่ได้เป็นสวนะครับตัวจริงควรยังไม่ได้เป็นสวตัวจริงก็คือยังไม่มีสิทธิ์และหน้าที่ของสวเพราะฉะนั้นก็ต้องรู้ตัวว่ายังไม่ได้เป็นสวตัวจริงนะจ๊ะนับเป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกเมื่อคนอยากเป็นสวจนตัวสั่นบอกว่ากกตต้องรับรองการเลือกสวไปก่อนแล้วค่อยไปสอยคนที่ผิดกฎหมายและขาดคุณสมบัติการเป็นเป็นผู้สมัครสวในภายหลังเออแปลกมากที่คนอยากเป็นสวจนตัวสั่นออกมาเรียกร้องให้กกตรับรองผลการเลือกตั้งสรรสวโดยเร็วแต่ครั้นเมื่อกกตรับรองผลสวไปก่อนแล้วบอกว่าจะสอยคนที่ผิดภายหลังคนที่เป็นว่าที่สวดันมาบอกว่ากกตจะรีบรับรองผลสวไปทำไมเหตุใดไม่พิสูจน์ให้สิ้นสงสัยจะรับรองผลแล้วจะรับรองไปเพื่ออะไรเพราะการปล่อยไปแล้วเท่ากับเกิดผลเสียและวุ่นวายในภายหลังคนพันนี้แหละที่เข้าข่ายสับปรับใช่หรือไม่อันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นนะครับสำหรับเรื่องนี้นะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟังอีกเรื่อยๆครับ